สวัสดีครับ ผมเต้บางบัวทองนะครับ วันนี้มาดูเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อหอมวัดชากหมากนะครับ ออกปี 2517 นะ หน้าตาเหรียญคร่าวๆประมาณนี้นะครับ จุดพิจารณาของผมนะครับ ผมจะจดจำพิมพ์ใบหน้าหลวงพ่อและดูความเรียบตึงของเหรียญนะครับ ดูธรรมชาติของเหรียญเป็นประมาณนี้นะ พิมพ์ใบหน้าหลวงพ่อจะต้องไม่ผิดเพี้ยนนะครับ พื้นหลังหลวงพ่อจะเรียบตึงเลยนะ ไล่ดูนะครับ ริ้วจีวรของท่านนะครับ คมชัดนะ มีรอยแกะบล็อกตรงตัวอักษรนะครับ คมๆนะ เอียงดูมิติของเหรียญนะครับ เหรียญจะมีมิตินะครับ คมมากนะ เอียงดูความเรียบตึงแล้วก็ดูเส้นเสี้ยนนะครับ ที่เกิดจากการแกะบล็อกนะครับ ธรรมชาตินะครับของพิมพ์หลวงพ่อนะ ไล่ดูนะครับ มีความลึกคมชัดนะ แล้วก็จุดสำคัญบริเวณด้านหน้านะครับ ผมจะสังเกตลักษณะของหูเหรียญนะครับ หูเหรียญจะกลมนะ ไม่มีรอยถอดนะครับ เป็นลักษณะประมาณนี้นะ หูเหรียญจะเจาะไม่กว้างจนเกินไปนะครับ คร่าวๆด้านหน้าเหรียญจะเป็นพิมพ์ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราพลิกไปดูด้านหลังนะ ด้านหลังนะครับ ผมจะสังเกตฟอนต์ตัวอักษรนะครับ และดูความคมของการแกะบล็อกแม่พิมพ์นะครับ เป็นคร่าวๆประมาณนี้นะ พระคมมากนะครับ ดูการแกะสิ่งนะ มีมิติมากเลยนะครับ ไล่ดูที่ตัวอักษรนะคำว่าป่าเลไลนะครับ ตรงสระอาเนี่ยมีเส้นแตกนะ คมมากครับ เอียงดูมิติของพระนะ และจุดช่วยพิจารณาเก๊แท้นะครับ เป็นครีบปิ้นนะครับ ตรงด้านข้างเหรียญนะ ในความเข้าใจของผมนะครับ เป็นธรรมชาติที่เกิดจากตอนตัดเหรียญนะ ปิ้นประมาณนี้นะครับ เป็นธรรมชาติของเหรียญแท้นะครับ พื้นเหรียญจะเรียบตึงมากๆนะครับ เป็นธรรมชาตินะ แล้วก็จุดสำคัญบริเวณด้านหลังนะครับ ผมจะสังเกตที่ทรงหูนะ หูจะต้องเรียบตึงนะครับ พื้นหลังของหูเหรียญด้านหลังนะ จะเรียบตึงนะครับ ไม่มีรอยถอดนะครับ มีการเจาะที่ปิ้นๆมาบ้างนะครับ เป็นธรรมชาติของเหรียญแท้นะ ดูลักษณะความเรียบตึงนะ เป็นประมาณนี้นะครับ คร่าวๆหน้าหลังเหรียญก็จะเป็นพิมพ์ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราพลิกไปดูที่ตัวตัดนะครับ จากหน้าเหรียญมาขวามือนะครับ ตัวตัดเป็นลักษณะประมาณนี้นะ ไล่ลงมาดูนะ นี่มีฉีกขาดเป็นธรรมชาตินะครับ และเหรียญรุ่นนี้นะครับ มีฟันตัดที่เป็นบั้งฟันตัดบังคับนะครับ ช่วยพิจารณาเก๊แท้นะ ตรงบริเวณ4 นาฬิกาจากหน้าเหรียญนะครับ เนี่ยบริเวณนี้นะ นี่ครับ แล้วก็ไล่ดูธรรมชาติโดยรวมนะครับ ฟันตัดไม่ถี่ยิบจนเกินไปนะครับ มีรอยฉีกขาดเป็นธรรมชาตินะ นี่ครับ พิจารณาง่ายเลยนะ จากหน้าเหรียญไปซ้ายมือนะครับ ตัวตัดเป็นลักษณะประมาณนี้นะ ฟันตัดไม่ถี่มากจนเกินไปนะ แล้วก็มีฉีกขาดนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ร่องฟันนะ เป็นประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญเสมาหลวงพ่อหอมวัดชากหมากนะครับ จังหวัดระยองนะ ปี 2517 นะครับ ก็พี่ท่านใดมีนะครับ ยินดีรับเช่านะ ส่งรูปภาพมาชมกันได้นะครับ ที่ Line ID @tay5051 นะครับ มีตัวแอดด้านหน้านะ ก็ยินดีรับเช่าพระเครื่องหลวงพ่อทวดหลวงพ่อโสธรยอดนิยมและพระเกจิคณาจารย์ยอดนิยมนะครับ พี่ท่านใดมีพระอยากปล่อยนะครับ ส่งรูปภาพมาชมกันได้นะ Line ID @tay5051 นะครับ ขอบคุณครับ